อะไรปราสาทผีสิง ไป มาแล้วมา
ตอนไหนไม่เอา หนักเฉยใช่ไหม
เฮ้ยมันมืดเลยมองไม่เห็นเลยอ๋อใครปิดไฟ ไปทางไหนอะ เอาพัดไปไหนอะ พัดอยู่ไหน อ่ะเอาไปนู้นไปนู้น อ่ะเดินเดินเดินเฉยๆ เอาพอดอ่ะพอดอ่ะพอดอยู่ไหน อ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะพอดอยู่ไหน อ่ะพอดอยู่ไหน พอดยังอยู่ไหม ไอ้ มันคือมัมมี่ไง เอา เดี๋ยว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 ลงมาไหนลงมาไหน หลับตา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเงียบเงียบแล้วก็หลับตา เอาพอเดินมาลงมาได้ดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยเอาพออยู่ไหน อ่ะเดินมาเดินมาเดินมา โอ้ยเสือเสือ เอาพออยู่ไหนพออยู่ไหน ไอ้ เดินมาเดินมา เอา โอ้ยเงียบเงียบหมดแล้ว โอ้ยออกกันไหน ออกทางนี้ โอ้ยตาย โอ้ยเอาลงลง เป็นยังไง